สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พอดแคสต์ Our History ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามฟังกันมาตลอด ขอบคุณผู้ฟังหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังในตอนนี้เป็นตอนแรก แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสผมได้ทำรายการนี้ หัวข้อที่เราจะเสนอในวันนี้ก็คือ The Greatest Story Never Told ตอนที่หนึ่ง โห มีตอนที่หนึ่งด้วย มันเกี่ยวกับอะไร เล่าที่มาที่ไปก่อน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครสังเกตดูเนี่ยจะพบว่าผมเนี่ยเหมือนกับหยุดหรือว่าไม่ได้ทำพอดแคสต์มาแบบ สองสาม ครั้งแล้วนะถ้าตามคิวเดิมเนี่ยผมจะต้องทำพอดแคสต์ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ทางทีมงานอะไรก็เตือนว่าเนี่ยเมื่อไหร่จะมีพอดแคสต์เมื่อไหร่จะมีพอดแคสต์สักที นะแต่ก็สารภาพว่า ไม่รู้มันจะพูดอะไรจริงๆนะครับคือจะพูดเรื่องบ้านเมืองพูดเรื่องการเมืองก็รู้สึกว่าสถานการณ์มันก็เครียดเหลือเกินนะไม่ใช่แค่นั้นคือมันก็แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันอยู่ทุกขณะก็แบบไม่ไม่ได้อยากจะพูดเรื่องเครียดๆขนาดนั้น นะแล้วก็เมื่อประมาณต้นสัปดาห์หรือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ท่านก็เพิ่งเสียไปนะครับตอนแรกก็อยากจะทำพอดแคสต์เป็นแบบอุทิศแก่ท่านนะเนาะเพราะว่าท่านก็เป็นนักเขียนนักอะไรที่แบบก็มีอิทธิพลกับตัวผมมาก นะแต่ว่าสุดท้ายก็ก็ทำไม่ได้จริงๆนะครับรู้สึกว่ามัน มันมีทั้งความเศร้าแล้วก็ความเครียดแล้วก็อะไรหลายอย่าง ก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้เนี่ยอยากจะพูดเรื่องที่มันสบายๆเรื่องที่มันเป็นส่วนตัวของผมบ้างนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวของผมที่เอาเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ในฐานะนักเขียนเนี่ยนะมาเล่าให้ฟัง นะก็ถ้าสนใจอยากจะรู้อะไรก็ลองมาคุยแล้วก็มาฟังกันได้ ในฐานะที่ผมเป็นนักเขียนเนี่ยนะผมก็ต้องเป็นนักอ่านแล้วก็เป็นคนที่แบบดูภาพยนตร์อะไรพวกนี้ด้วย นะครับมันก็จะมีหลักการอยู่อย่างหนึ่งที่มันเหมือนกับเป็นเป็นสิ่งที่ผมยึดติดกับตัวเองมาตลอดหรือเป็นสิ่งที่ผมเชื่อแล้วกันนะครับคือผมจะจะมองตัวเองว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น narratologist อ่ะคือเป็นคนที่สนใจการเล่าเรื่องหรือเป็นคนที่ชอบ narrative มากๆนะถ้าเกิดเป็นผู้กำกับหนังที่เล่าเรื่องได้ดีนะครับถึงแม้ว่าหนังเขามันจะห่วยๆอะไรบ้างเนี่ยผมดูแล้วผมก็จะรู้สึกสนุกได้ง่ายนะเวลาดูหนังหรือเวลาอ่านหนังสือเนี่ยสิ่งแรกๆเนี่ยที่ผมจะใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินเลยว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ยก็คือตัวผู้กำกับหรือตัวคนเขียนบทเนี่ยเล่าเรื่องได้ดีไหม พอพูดถึงตรงนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะก็หนังกับหนังสือหรือว่านิยายมันก็คือการเล่าเรื่องไม่ใช่หรอคือถ้าเกิดไม่ไม่เล่าเรื่องในหนังในหนังสือแล้วมันมีมันมีการมองหนังหนังสือแบบอื่นหรือเปล่านะซึ่งจริงๆมันมีนะครับแล้วก็มีเยอะด้วยยกตัวอย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นแบบใช้คำว่าแบบนักโครงสร้างนิยมเนี่ยนะครับคุณก็จะไปสนใจตัวละครแล้วก็ไม่ใช่สนใจตัวละครอย่างเดียวคือคุณจะสนใจว่าตัวละครนั้นๆในเรื่องเนี่ยมัน represent อะไร นะครับในการวิเคราะห์แบบเชิงโครงสร้างนิยมหรือเชิงสัญญานิยมเนี่ยแต่ก่อนที่มันเคยฮิตมากเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสี่เหลี่ยมเกรมาสนะครับซึ่งผมก็เคยเอามาเล่นๆอยู่มันก็จะเป็นการเหมือนกับสร้างตารางขึ้นมาแล้วก็จับเอาตัวละครในเรื่องเนี่ยใส่ลงไปในตารางนะครับซึ่งเขาว่ากันว่ามันช่วยช่วยให้เราเห็นความหมายบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องหรือเป็นความหมายที่แม้แต่ตัวผู้เขียนเองหรือว่าตัวผู้กำกับเองเนี่ยก็ไม่ได้นึกถึงสิ่งนี้ นะซึ่งข้อดีของการวิเคราะห์ในเชิงนี้นะครับในเชิงสัญญานิยมหรือในเชิงโครงสร้างนิยมเนี่ยเขาว่ากันว่าคือบางทีเนี่ยเราดูหนังนะครับผ่านไปสัปดาห์นึงเนี่ยเราก็ลืมแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในหนังบ้างคือเนื้อเรื่องพล็อตเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้มันดูสนุกแต่ระหว่างดูเนี่ยบางทีมันจะลืมง่ายมากนะครับเขาเคลมกันว่าไอ้สัญลักษณ์ตรงนี้แหละหรือตัวแทนตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่จะอยู่ติดกับคนดูนานที่สุดหลังจากหนังนะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่นักวิจารณ์กลุ่มหนึ่งเนี่ยเรียกว่าให้ความสนใจก็แล้วกัน นะซึ่งบางทีเนี่ยไอ้การวิเคราะห์ในสไตล์เนี้ยมันมันมันสามารถไปได้ไกลกว่านั้นอีกนะครับคือบางคนเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบหนังทั้งเรื่องเนี่ยไม่สนใจเลยทั้งสิ้นนะครับคือมันจะน่าเบื่อทั้งเรื่องหรือมันจะเละเทะอะไรทั้งเรื่องก็ได้ขอแค่สักห้านาทีที่มันดีมากๆในหนังเนี่ยที่มันแบบเหมือนกับพาเขาไปไกลพาเขาไปสู่ห้วงความรู้สึกหรือความนึกคิดบางอย่างได้เขาถือว่าเนี้ยพอละนะครับสำหรับหนังหรือหนังสือสักเล่มหนึ่ง นะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นการวิเคราะห์ที่มันมันใช้ได้มันถูกต้องมัน valid อยู่ นะครับแต่ผมก็ยอมรับว่าผมไม่ใช่สายนั้นนะครับสิ่งที่ผมชอบอย่างที่บอกผมชอบการเล่าเรื่องนะครับคือเรื่องเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเล่าให้สนุกก็ได้แต่มันต้องเล่าให้ดีแล้วผมเชื่อว่าทุกอย่างอ่ะมันมันมันมีเรื่องอยู่แล้วมันสามารถเล่าเรื่องให้มันดีได้ แต่พอพูดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีคนตั้งคำถามกลับอ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นงานที่มันไม่มีเรื่องล่ะยกตัวอย่างเช่นมันเป็นงาน non fiction นะครับหรือเป็นงานสารคดีแปลว่าผมจะต้องไม่ชอบงานพวกนั้นเลยไหม หรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีศัพท์ที่เขาเรียกว่า slow cinema คือหนังที่มันมีเรื่องน้อยๆแล้วก็เน้นไปที่การเล่าบรรยากาศบางทีก็จะเป็นความสวยงามหรือบางทีก็จะเป็นความพิศวงนะครับหนังหลายเรื่องของพี่เจ้ยเนี่ยมันเขามักจะถูกจัดอยู่ในแนวนี้เนาะ slow cinema นะครับซึ่งมันแปลว่าผมที่แบบชอบการเล่าเรื่องเนี่ยจะต้องไม่ชอบหนังประเภทนี้หรือไม่ชอบงานประเภทนี้เลยหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่จริงนะครับพูดถึงสารคดีก่อนละกัน หลายคนที่ถ้าเกิดติดตามงานเขียนของผมเนี่ยจะรู้ว่าหนังสือส่วนใหญ่ของผมเดี๋ยวนี้มันเป็น non fiction เนาะมันเป็นหนังสือแบบประวัติศาสตร์เป็นหนังสือสารคดีนะครับคือผมผลิตงานแนวนี้เองเลยแล้วผมก็เชื่อว่าสารคดีพวกนี้เนี่ยเราสามารถเอามาเล่าให้มันสนุกได้นะครับเราสามารถเอาการผูกเรื่องบางอย่างเนี่ยมาเป็นแก่นตรงกลางเพื่อทำให้มันดีได้นะครับเราสามารถมีเรื่องที่ดีได้ ในกรณีของ slow cinema เนี่ยถามว่าผมชอบไหมจริงๆผมชอบนะครับทำไมผมถึงชอบผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งผมคิดว่าแบบเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มันเคยที่มนุษย์เคยเล่ามาเนี่ย the greatest story ever told เนี่ย มันคือเรื่องของพระอาทิตย์ตกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้น นะให้เราจินตนาการว่าเราเป็นคนโบราณนะครับอยู่ในยุคที่แบบ โอ้ยต้องพึ่งพาแบบธรรมชาติตลอดนะครับถ้าเราเป็นคนในยุคนั้นเนี่ยเราจะชอบดวงตะวันมากๆนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยมันช่วยให้เราปลูกพืชได้มันช่วยให้เราเข้าป่าไปล่าสัตว์ไปเก็บพืชผักผลไม้ได้ นะพอพระอาทิตย์มันตกเมื่อไหร่พอเป็นกลางคืนปุ๊บเนี่ยมันจะมืดสนิทเลยแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นคือต้นไม้มันก็จะปลูกพืชไม่ได้ถ้าเราเข้าป่าเราก็จะตายเราก็จะถูกสัตว์มันล่านะถ้าเราเป็นคนสมัยนั้นเนี่ยเอาจริงๆแบบเราไม่มีความรู้ทางดาราศาสตร์ไม่มีความรู้อะไรเลยมันมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่เราจะรู้สึกมั่นใจว่าพอพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยพระอาทิตย์มันจะขึ้นมานะแต่สุดท้ายเนี่ยทุกวันพระอาทิตย์มันก็ขึ้นมาจริงๆนะครับซึ่งผมถือว่าไอ้การที่เราเฝ้ามองพระอาทิตย์ตกแล้วเราก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นในแต่ละวันเนี่ยอันนี้มันคือเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับแล้วมันเป็นที่มาของศาสนาต่างๆแล้วก็เป็นที่มาของงานศิลปะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ให้ผมดูพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยผมก็ถือว่ามันมีเรื่องแล้ว นะมันจะมีหนังอยู่เรื่องนึงนะครับเรื่องหมอนรถไฟ Railway Sleeper ซึ่งผมก็ชอบมากก็เป็นหนังกึ่งๆสารคดีอยู่เหมือนกันนะครับก็คือผู้กำกับเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็แบบ <laughs> พูดว่าไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ใช่คือเขาก็แบบไปไล่ตามสัมภาษณ์คนบนรถไฟนะครับคือไม่ไม่ไม่ได้มีการถ่ายอะไรพิเศษเลยแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้พยายามที่จะเล่าเรื่องหรือให้ความรู้อะไรด้วยก็แค่ไปคุยกับคนบนรถไฟสัมภาษณ์เขานะครับหรือว่าบางทีไม่ได้สัมภาษณ์ด้วยซ้ำแค่ถ่ายเขาเฉยๆเลยนะครับแบบนิ่งๆอย่างนั้นเลยแหละ นะแต่แค่นี้ครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันเอามาผ่านการตัดต่อที่มันดูดีมันดูมีโครงสร้างบางอย่างนะครับมันก็ทำให้สิ่งที่มันไม่มีเรื่องเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องขึ้นมาได้ซึ่งอะไรแบบนี้แหละนะครับที่ผมชอบ นะเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมนิยามตัวเองเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบการเล่าเรื่องแล้วก็คาดหวังการเล่าเรื่องดีๆจากผลงานศิลปะมากๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างใจกว้างแล้วกันว่าเรื่องเนี่ยมันสามารถเป็นอะไรก็ได้นะครับขอให้มันมีมี structure มีโครงบางอย่างหรือมันมีความพยายามเล่าบางอย่างเนี่ยผมก็ถือว่ามันมันมันมีเรื่องแล้วแล้วผมก็เอามาตัดสินได้แหละว่ามันเป็นการเล่าที่ดีหรือไม่ดียังไงบ้าง โอเคยาวยาวเหยียดมากเลยยังไม่ได้กลับมาหัวข้อเรื่องเลยกลับมาพูดถึงหัวข้อเรื่องนิดนึงนะครับหัวข้อเรื่องนี้เนี่ยคือ Greatest Story Never Told เรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ไม่เคยถูกเล่ามาก่อนนะครับไม่ใช่ ever told นะครับ never told คือไม่เคยถูกเล่ามาก่อน คำคำนี้เนี่ยนะครับจริงมันเป็นคลีเช่นะครับมันเป็นคำที่แบบอุ้ยเกลอมากในภาษาอังกฤษนะคือมันใช้กับเวลาเราแบบมันมีหนังเรื่องนึงที่แบบว่าทำมาเสร็จปุ๊บเราก็อยากอยากโฆษณาไม่รู้จะโฆษณาอะไรแบบ two thumb up ห้าดาว A บวกบวกบวกอะไรแบบนี้บางทีเขาก็จะใช้คำนี้แหละ Greatest Story Never Told ก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆที่ไม่เคยมีใครเล่ามาก่อนเลยยกเว้นตัวฉันนะครับเพราะฉะนั้นคุณมาฟังฉันเล่าได้ นะครับมันจะเอาไปใช้กับสารคดีเกี่ยวกับวัณโรคนะครับก็ใช้คำนี้เลยนะครับ Greatest Story Never Told มีสารคดีเกี่ยวกับ Adolf Hitler นะครับแบบโอ้คนทำเนี่ยไปค้นข้อมูลอะไรแบบอาร์คายอะไรลึกลับลึกลับแล้วก็เอามานำเสนอแล้วเขาก็มั่นใจว่าไม่เคยมีใครเล่าอย่างนี้มาก่อนก็ถือว่าเป็น Greatest Story Never Told เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอันนี้มันเป็น cliché นะครับมันเป็นคำเชยๆที่ไม่ได้มีความหมายอะไรขนาดนั้น แต่ว่าผมชอบนะครับคือผมชอบในที่นี้เนี่ยคือผมสนใจ The Greatest Story ที่มัน never told จริงๆก็คือเรื่องที่มันไม่เคยถูกเล่ามาก่อนนะแต่มันสามารถที่จะดีที่สุดได้ยังไงนะครับอย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่ชอบเรื่องดีๆแต่มันก็ต้องเป็นเรื่องดีๆที่มันมีการเล่าที่มันน่าสนใจด้วยและเราสามารถเล่าเรื่องโดยไม่เล่าได้ยังไง นะซึ่งอันเนี้ยมันผมแบ่งเป็นสามช่วงนะครับอันเนี้ยเรื่องที่หนึ่งนะครับซึ่งต้องย้อนความกันนิดนึงมันจะมีนิยายอยู่เล่มหนึ่งที่ผมชอบมากคือเรื่อง The Castle of Crossed Destiny นะครับมันเป็นนิยายอิตาลีของคนเขียนชื่ออิตาโลคาวิโนนะครับตัวเรื่องเนี่ยจริงๆมันทึมๆเลยนะครับตัวเอกเนี่ยแบบถ้าจำไม่ผิดไม่มีชื่อด้วยซ้ำก็แบบเป็นแบบเรื่องในสมัยก่อนก็เดินทางจากเมืองนึงไปยังอีกเมืองนึงนะครับระหว่างทางมันก็แบบตอนกลางคืนมันก็อันตรายเนาะแบบเดินทางตอนคืนไม่รู้มีขโมยขโจรพูดผงพูดผีอะไรหรือเปล่านะครับก็ไปเจอเหมือนกับโรงเตี๊ยมเล็กๆนะครับที่แบบอ่ะพอจะมาพักหลบได้นะครับพอเขาเข้าไปในโรงเตี๊ยมปุ๊บเนี่ยก็ไปเจอกับคนคนหนึ่งเนี่ยเหมือนกับเป็นหมอดูนะครับเขาก็แบบหยิบเอาไพ่ทาโร่เนี่ยไพ่ยิปซีที่คนไทยเรียกกันเนี่ยมาสับๆๆแล้วก็ทำนายดวงให้ผู้ชายคนนี้ นะครับและนิยายเรื่องนี้มันก็คือแค่นี้จริงๆนะครับมันเหมือนแบบมันเหมือนกับไปไปเล่าว่าโอเคพอเปิดไพ่ออกมาแล้วได้อะไรก็ทำเหมือนเหมือนอิตาโลคาวิโนเนี่ยเขียนดวงของผู้ชายคนนี้ให้เราอ่าน พูดถึงไพ่ทาโร่นิดนึงผมว่ามันมันมีเกร็ดน่าสนใจดี นะครับไพ่ทาโร่แบบที่เรารู้จักกันในปัจจุบันเนี่ยนะมันเริ่มมาในสมัยของดยุคอิตาลีคนหนึ่งนะครับเป็นราชาแห่งมิลานนะครับชื่อว่าฟิลิปโปวิสคอนตี นะฟิลิปโปวิสคอนตีเนี่ยเป็นเขาเหมือนกับเป็นทรราชนะครับเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากแต่ว่าคนที่น่าสนใจกว่าเขาเนี่ยก็คือพ่อของเขานะครับจานวิสคอนตีนะครับจานเกียรัสโซวิสคอนตีก็เป็นราชาแห่งเมืองมิลานเหมือนกัน คืออิตาลีในยุคนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแบบระบบกษัตริย์ศูนย์กลางที่มันครอบคลุมทั้งคาบสมุทรนะครับแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนี่ยก็ปกครองตัวเองมีดุกมีกษัตริย์มีราชาเป็นของตัวเอง นะแล้วก็จานเกลียโซวิสคอนตีเนี่ยก็เป็นคนเป็นแบบเหมือนกับเป็นเศรษฐีชาวมิลานที่แบบว่ามีอิทธิพลมากๆเขาก็ตั้งตัวเองเป็นราชาของมิลานนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็ส่งกองทัพเนี่ยไปพยายามที่จะแบบว่ายึดอำนาจทั้งคาบสมุทรอิตาลีเลยคือยาเนี่ยเขาเขามีความใฝ่ฝันว่าเขาอยากจะเป็นจูเลียสซีซ่าคนที่สองก็คือคนที่สามารถสถาปนาความยิ่งใหญ่ของกรุงโรมหรือของอิตาลีขึ้นมาใหม่ได้ ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเมืองอยู่สองเมืองที่แบบสามารถที่จะต้านทานแบบความมักใหญ่ไฟสูงของจานได้ก็คือเมืองฟลอเรนซ์กับเมืองเวนิส นะครับซึ่งฟลอเรนซ์เนี่ยก็แบบประกาศเลยว่าเฮ้ยเราต้องร่วมมือกันนะคือถ้าเกิดเราสองเมืองเนี่ยร่วมมือกันเราก็สามารถที่จะต้านทานทรราชต้านทานเผด็จการได้ นะครับแต่ถามว่าเวนิสเอาด้วยไหมเวนิสไม่เอาด้วยนะครับอีเวนิสเนี่ยก็คือทรยศเลยนะครับคือเวนิสเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเขาจะร่วมมือคือส่วนหนึ่งคือเขาอ่ะก็มีความไม่ชอบกับฟลอเรนซ์ตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าสองเมืองนี้มันแบบทำการค้าขายแข่งกัน นะครับและยิ่งกว่านั้นก็คือทางเวนิสเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยนะครับเขาเป็นเมืองที่แบบอยู่บนเกาะอยู่แบบตรงติดทะเลนะครับยังไงมิลานเนี่ยก็มาตีเขาไม่ได้แน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปล่อยให้มิลานกับฟลอเรนซ์เนี่ยตีกันให้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยวเขายังไงก็อยู่รอดได้แน่ๆนะครับก็ขนาดแบบฟลอเรนซ์บอกว่าเนี่ยเพื่อความเป็นอิสระเสรีภาพอะไรเราต้องร่วมมือกันต่อต้านทรราชเวนิสก็ไม่ก็แบบไปทำสัญญากับมิลานว่าเนี่ยสัญญาสงบศึกคุณจะทำอะไรกับเมืองอื่นทำไปเลย <laughs> ฟังแล้วมันเหมือนการเมืองไทยเหมือนกันเนาะนะครับนะแต่ว่าสุดท้ายนะครับพอมิลานเนี่ยจะพอจานเนี่ยจะส่งกองทัพไปตีเมืองฟลอเรนซ์นะครับคืนก่อนหน้านั้นไม่กี่คืนเนี่ยเขาก็เสียชีวิตคือป่วยตายไป นะครับผลก็คือฟลอเรนซ์เนี่ยก็รอดได้แล้วก็อาณาจักรมิลานของยานเนี่ยก็แบบเหมือนกับถูกค่อยๆย่อยสลายพังพินาศไปเรื่อยๆนะแต่ว่าพอลูกชายของเขาเนี่ยฟิลิปโปวิสคอนตีเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำตระกูลนะครับฟิลิปโปวิสคอนตีเนี่ยก็เป็นทรราชเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเป็นทรราชที่ฉลาดกว่าพ่อนิดนึงก็คือไม่ไม่โลภเท่านะครับรู้แหละว่าจะไปตีฟลอเรนซ์ไปตีเวนิสเนี่ยมันคงยากทำให้สำเร็จแน่ๆก็อ่ะอย่างน้อยตีพอหอมปากหอมคอพอให้มันมีแบบดินแดนอะไรที่มันยิ่งใหญ่อยู่ในมือแล้วกัน แล้วก็ฟิลิปโปเนี่ยก็มีความฉลาดอีกอย่างก็คือรู้ว่าใช้กำลังอย่างเดียวเนี่ยมันปกครองเมืองไม่ได้มันต้องแบบสร้างแบบผลงานทางศิลปะอะไรให้คนชื่นชอบชื่นชมด้วยนะครับเขาก็เลยเป็นหนึ่งในแบบคนที่แบบว่าเหมือนกับทำแบบไพ่ทาโร่นี้ขึ้นมานะครับจริงๆไพ่ทาโร่มันก็มีมาก่อนยุคนั้นแล้วล่ะแต่ในยุคของของฟิลิปโปวิสคอนตีนี่แหละที่มันเหมือนกับมัน official ออกมาเลยนะครับว่า Minor Arcana ถ้วย ดาบแล้วก็ไม้เท้ามันจะมีกี่ใบมีอะไรบ้าง Major Arcana ยี่สิบเอ็ดใบมีอะไรบ้างมีแบบ Magician มีแบบว่า The Fool Hangman อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ทำเป็น art อะไรออกมาเลยนะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมาจากยุคของฟิลิปโปวิสคอนตีนี่แหละ ทีนี้กลับไปนิยายเรื่อง Castle of Crossed Destiny นิดหนึ่งของอิตาโลคาวิโนก็อย่างที่บอกนะครับนิยายเรื่องนี้จริงๆแล้วมันทึ่มมากๆก็คือแบบมันเหมือนกับอิตาโลเนี่ยแบบเปิดไพ่ยิปซีแล้วก็เอาไพ่ที่เห็นเนี่ยมา ต่อเป็นเล่าเป็นเรื่องให้เรานะครับเปิดได้ Major Minor Arcana อันไหนก็เอามาทำนายดวงชะตาให้เรานะครับจริงๆก็คือทำนายดวงชะตาให้ตัวละครในเรื่องนี้แหละ นะแต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีกิมมิคอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะมันจะมีภาพประกอบด้วยซึ่งมันก็จะเป็นภาพไพ่ยิปซีสวยๆโบราณโบราณเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอิตาลีเนี่ยมันเป็นต้นกำเนิดมาจากที่นี่นะครับมันก็จะมีความน่าสนใจอยู่ในการเล่าเรื่องของมันในการเล่าเรื่องด้วยการเปิดไพ่ นะสิ่งที่ผมอยากจะสรุปตรงนี้ก็คือผมคิดว่าไอ้ไพ่ทาโร่หรือว่าการดูดวงผ่านไพ่ทาโร่นี่แหละมันคือ The Greatest Story Never Told เรื่องที่หนึ่ง นะครับคือทำไมคนเราถึงชอบดูดวงด้วยไพ่ทาโร่กันนัก มันเป็นเรื่องของความมูเรื่องของความตรงความถูกอย่างเดียวหรือเปล่า ผมคิดว่ามันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนหนึ่งคือเราเราถูกดึงดูดด้วยเรื่องนะครับเราถูกแบบพอเปิดไพ่ออกมานะครับเห็น The Devil เห็น Death เห็นหอคอย เห็น Empress เห็นอะไรเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกแล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วตัวละครต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันจะมีอิทธิพลยังไงกับชีวิตของเราบ้างนะครับคือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเชื่อมโยงไปยัง story ไปยังเรื่องของเราได้ นะครับฉะนั้นผมถือว่านี่แหละนะครับคือ The Greatest Story Never Told หมายเลขที่หนึ่งนะก็คือเนื้อเรื่องที่เราได้จากการดูดวง หรือไม่ต้องดูดวงก็ได้เอาเปิดไพ่ทาโร่มาเฉยๆแล้วเราก็แบบมโนเรื่องไปเอง ผมคิดว่าแค่นี้มันก็สนุกแล้ว นะครับแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเวลาเราไปร้านหนังสือฝรั่งแบบไปร้านคิโนะอะไรอย่างเงี้ยเราถึงเห็นไพ่ทาโร่แบบหลากหลายแบบมากๆ ทั้งที่จริงทุกอันมันเล่นเหมือนกันหมดนะครับวิธีทำนายมันก็ทำนายเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าลายของไพ่ art พวกนี้มัน inspire เรานะครับมันช่วยให้เรารู้สึกแบบอยากจะผูกพันกับเรื่อง แล้วก็อยากจะคิดเรื่องขึ้นมาได้ นะครับ แต่ว่าแต่ว่า ผมเป็นคนไม่ชอบดูดวงนะครับอันนี้เป็นส่วนตัวเลยคือ คือผมเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายอะนะครับคือถ้าดูดวงแล้วมันออกมาเลอเลิศแบบถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ๆผมก็จะไม่เชื่อ แต่ถ้ามันออกมาแย่นะครับโอ้ยผมก็จะเก็บไปทุกข์มากๆนะฉะนั้นเพื่อตัดปัญหาเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยดูดวงเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้น The Greatest Story Never Told หมายเลขที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับผมนักนะครับแต่ว่าเราขึ้นไว้อย่างนี้นะครับคราวหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึง The Greatest Story Never Told หมายเลขที่สองนะครับเรื่องที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดที่มันไม่เคยมีใครเล่ามาก่อนกัน ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็เตรียมตัวฟังอีกทีคราวหน้า